รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย โปรดกดไลค์และ Subscribe ช่องพวกเราด้วยนะครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้พวกเราในครั้งครับผมที่ช่อง Temco AP Channel นะฮะ และวันนี้นะฮะ เราพบกับรายการข่าวสั้นเรื่องดังประจำสัปดาห์นะครับผม วันนี้นะฮะเราก็ยังคงมีข่าวที่เกี่ยวข้องกับโควิด สิบเก้า อีกแล้วนะครับผม ซึ่งข่าวที่ว่านั่นคือข่าวอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จ่อทวงมาตรการที่เคยผ่อนปรนหลังพบการติดเชื้อโควิดเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า หรือ สบค แถลงพบผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มอีก ยี่สิบเจ็ด ราย ทั้งหมดเดินทางมาจากต่างประเทศ และอยู่ในสถานกักกันของรัฐ อาทิเมียนมา สิบห้า ราย สหราชอาณาจักร สี่ ราย สหรัฐอเมริกา สอง ราย สิงคโปร์ สอง ราย เอสโตเนีย หนึ่ง ราย เยอรมนี หนึ่ง ราย และสหรัฐอเมริกา หนึ่ง ราย ด้านเลขาธิการสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ ได้มีการเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง คาดว่าจะหารือถึงมาตรการที่เข้มงวดในงานตรวจคนเข้าเมือง หลังจากที่มีคนไทยลักลอบกลับมาจากเมียนมาและติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอาจจะมีการทบทวนกิจกรรมต่างๆ ที่เคยมีการผ่อนคลายไปแล้ว ทั้งเรื่องระบบขนส่ง เรื่องงานจัดงานคอนเสิร์ตต่างๆ ครับ ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับข่าววันนี้นะครับผม ก็สำหรับโควิด สิบเก้า นะครับผมก็กลับมาอีกแล้วนะฮะ ทั้งที่เราก็คิดว่ามันควรจะจบไปแล้วนะครับผมยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนฮะก็ขอให้ระวังตัวด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพแล้วก็พยายามล้างมือให้สะอาดใส่หน้ากากเวลาไปไหนมาไหนนะครับผมสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Temco AP Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ